ขัดฟันรออยู่นี่แม่เข้าไปห้องน้ำนะแม่ออกมาแล้วก็ต้องเก็บนะ อ่ะไป เนี่ยอยู่ในผ้าแหละห้ามออกนอกผ้านะ รู้ป่ะแม่เก็บยาก อ่ะแท้กับพี่เป็ดพี่พี่ไก่ไปเนี่ย อ่ะขัดไปขัดไปเพลินๆเช้านี้ให้เขาขัดฟันแต่เช้าค่ะ ต้องมอง เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วจะออกมายึดเข้าใจ แทบไปเลยเออ ตัวปะไม่เอาลงไปสติ๊กอ่ะ ปะ เร็ว จะเอาจะเอาลงไปแทะข้างล่าง เอาเอามา โอ้โห เอาไป ไม่มีใครอยู่นะ เอาไปลงไปเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาตะกร้าผ้า ไปเลย ไม่เข้าห้องนั้นลูกปู่นอน อ่ะ ไปเลยค่ะเชิญเนี่ยแม่ถอดชุดให้ ใช่อันนี้ไหม อ่ะตามมาเร็วเดินไปนำหน้าไปเลยมา เร็วเดินไปทางโน้น ทิ้งชีสแท่งเลยเอานั่งลง อ้าว ให้กินไอติม อ่ะเสียบตรงนี้หน่อย เออ อืม อ่ะเคี้ยวไปก่อน นั่งลงดีๆสิคะ เอออ่ะ ได้ยัง นั่งลงดีๆ อ่ะ อ่ะเคี้ยวก่อนเออ อ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย เอาฟันหน้าเจาะเออ โอเค กินให้หมดนะแม่ไปชงกาแฟแล้ว ยังนะยังไม่ได้ให้กินนะ เดี๋ยวเหอะ อยู่นิ่งๆเลยนั่งนิ่งๆแบบไม่ต้องมีอะไรยัดปากมั่งได้ไหม ได้ไหม หือ อืม อืม